Where is my water อีกหนึ่งในเกม puzzle สุดเป็นตำนานจาก Disney แต่ในตอนนี้มันกลับกลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกลืมลงไปอย่างช้าๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้กันทั้งที่ได้รับคำชื่นชมว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้กันแล้วก็ไปชมกันเลยดีกว่าครับฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีแบรนด์ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงาน ช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพียงกรอกฟอร์มด้านล่าง ก็รับไปเลยอย่างละรสชาติ ไปลองกัน ห้าสิบ คนแรกเท่านั้น หมดเขตสิ้นเดือน แปด นี้นะครับ หรือหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใน description เลย อย่างที่เราได้ทำคลิปเกมมือถือสุดเป็นตำนานไปก่อนหน้านี้หลายตัว ทุกคนก็จะเห็นกันเลยว่า legend เหล่านั้นเนี่ยต่างก็ถือกำเนิดขึ้นมาในปี สองพันสิบ แทบทั้งสิ้น แถมกระแสบูมของเกมมือถือเองก็ยังสร้างมูลค่าในตลาดเกมอย่างมหาศาลหลายพันล้านดอลลาร์ และด้วยเหตุดังกล่าวเมื่อเม็ดเงินมันเยอะและหอมหวานขนาดนี้แล้ว มีหรือที่บริษัทใหญ่ๆจะไม่ชายตามอง และหนึ่งในนั้นก็คือ Disney นั่นเอง ที่เล็งเห็นโอกาสที่จะทำเงินในตลาดนี้ด้วย รวมไปถึงยังขยายจักรวาลสื่อของตัวเองเข้าสู่ตลาดเกมมือถืออีกครั้ง แต่ก็ต้องบอกกันก่อนว่าสำหรับ Disney นั้นพวกเขาก็เคยมีประสบการณ์ในการสร้างเกมมาแล้ว โดยพวกเขามีสตูดิโอเกมของตัวเองในชื่อว่า Disney Interactive Studio ซึ่งภายใต้สตูดิโอเกมดังกล่าวก็ยังมีทีมพัฒนาที่อยู่ใต้สังกัดอีกทีหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามการที่ Disney Interactive Studio เป็นผู้พัฒนาเองมันก็ล้วนแต่เป็นเกมในยุค เก้าสิบ แทบทั้งสิ้น แถมบางเกมก็ถูกสร้างขึ้นมาก่อนที่พวกเราจะเกิดเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ดีพอมาในยุค สองพัน ทาง Disney ก็ได้สตูดิโอลูกใต้สังกัดเป็นผู้พัฒนาเกมแทน ควบคู่กับการขยาย ไอ พี ให้กับสตูดิโออื่นๆ ซึ่งเกมที่ขึ้นชื่อจาก Disney ก็คือเกมอย่าง Kingdom Hearts แม้ว่าเกมที่ถูกสร้างขึ้นโดย Square Enix ก็ตาม ที่นี้พอมาในยุคเกมมือถือกลายเป็นตลาดใหญ่ Disney Interactive ก็เลยเลือกที่จะหันมาทำเกมให้กับตลาดนี้บ้าง โดยทีมลูกของ Disney ที่รับหน้าที่นี้เลยก็คือ ทีมอย่าง Creature Feep ที่ในตอนนั้นมีทีม Fitz Randolph เป็นหัวหน้าทีมพัฒนา ทาง Disney ได้มีการมอบโจทย์ให้กับทางด้านของทีม โดยมันเป็นการที่ทีมจะต้องสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาสำหรับบริษัท โดยมันจะต้องเป็นที่น่าจดจำ แถม gameplay ที่สร้างออกมานั้นก็ต้องสนุก ทำให้คนเล่นรู้สึกเพลิดเพลิน และติดงอมกับมันให้ได้ ฟังดูก็ยากเอาเรื่อง ด้วยโจทย์ที่หินขนาดนี้ มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยได้เริ่มหาแรงบันดาลใจที่ต่างๆอย่างจริงจัง เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่การสร้างเกม แต่มันคือการสร้างเกมมือถือครั้งแรก และเกมแรกให้กับ Disney อีกด้วย ทีนี้ตัวของทีมเคยมีประสบการณ์ในการสร้างเกมแนว puzzle มาก่อน อย่าง Jelly Car ไม่เลยให้เขาเนี่ยลองตีกรอบให้เล็กลงมามากกว่าเดิม เขาจะสามารถใช้ฟิสิกส์ในเกมไปกับอะไรได้บ้าง ทีนี้มันก็มีสิ่งที่ปิ๊งไอเดียเขาขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือน้ำนั่นเอง โดยน้ำจะไหลไปทุกที่ ตราบใดที่มีเส้นทางให้มัน แม้ว่าจะเล็กน้อยก็ตาม แถมน้ำก็ยังไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเสมอ ซึ่งนี่มันก็ตรงกับความต้องการของเกมมือถือในยุคนั้น ที่มักจะสร้าง gameplay ให้มันอยู่ในแนวตั้ง แต่แม้ว่าจะมีไอเดียแบบนี้ แต่โจทย์สุดหินก็ยังไม่สิ้นสุด เพราะมันยังขาด gameplay ที่น่าสนใจ และตัวละครที่น่าจดจำทีมนั่งคิดทบทวนแรงบันดาลใจหลายๆอย่างว่าเขานั้นสร้างตัวละครใหม่จากอะไรดีที่มันทำให้แฟน Disney หลงรักและแล้วความคิดของเขาก็ไปสะดุดกับ Urban Legend หรือตำนานพื้นบ้านโดยมันจะมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ถูกกล่าวขานกันอย่างหนาหูและโด่งดังที่สุดในอเมริกาซึ่งเรื่องนั้นก็คือจระเข้ที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำของเมืองใหญ่จากตรงนี้มันก็เลยทำให้ทีมคิดว่าเอาล่ะจะเอาเรื่องนี้นี่แหละมาดัดแปลงและสร้างตัวละครใหม่ให้กับเกมที่เขากำลังสร้างอยู่และแล้วในที่สุดตัวละครที่เขาคิดขึ้นมาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นโดยมันมีสามตัวละครด้วยกันได้แก่สวอมปี้จระเข้ที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำแต่ว่าเขานั้นจะเป็นจระเข้ที่รักสะอาดและต้องการน้ำสะอาดมาอาบเท่านั้นอัลลี่จระเข้สาวที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรีแถมในห้องเธอนั้นก็ยังมีเครื่องออร์แกนที่ต้องอาศัยไอน้ำในการเล่นและตัวสุดท้ายแครงกี้จระเข้สุดก้าวร้าวที่ชื่นชอบน้ำสกปรกมากๆเพราะว่ามันสามารถชำระล้างสิ่งสกปรกบนจานอาหารของเขาได้เมื่อได้ตัวละครหลักของเกมมาแล้วทางด้านของทีมก็ได้ทำการออกแบบ gameplay ของเกมนี้โดยเขาได้ใส่ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเข้าไปซึ่ง gameplay ของเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่ผู้เล่นต้องทำให้น้ำที่มีปริมาณจำกัดซึ่งขังอยู่ในจุดต่างๆหรือเป็นน้ำที่ไหลออกมาอย่างต่อเนื่องจากท่อซึ่งหน้าที่ของผู้เล่นก็คือการลากนิ้วบนหน้าจอเพื่อขุดดินและเปลี่ยนทิศทางของน้ำและให้น้ำไหลไปยังทางเข้าที่จะนำไปสู่อ่างอาบน้ำของตัวละครต่างๆบางครั้งผู้เล่นต้องนำน้ำผ่านท่ออื่นหรือใช้เครื่องจักรบางอย่างในแผนที่เพื่อเปิดเส้นทางไปยังทางเข้าและเมื่อปริมาณน้ำที่ต้องการไปถึงอ่างอาบน้ำแล้วด่านนั้นก็ถือว่าสำเร็จและปลดล็อกด่านถัดไปแต่ถ้าน้ำทั้งหมดไหลออกไปหมดหรือน้ำกลายเป็นพิษหรือว่ากลายเป็นโคลนด่านนั้นก็จะล้มเหลวยังไม่พอเท่านั้นเพราะว่าในแผนที่ของเกมเองก็ยังมีเป็ดย่างสามตัวที่ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆในแต่ละด่านโดยหากเป็ดเหล่านี้ได้รับน้ำก็จะถูกเก็บสะสมคะแนนเป็นพิเศษด่านบางด่านเนี่ยยังมีไอเทมพิเศษที่ซ่อนอยู่ในดินซึ่งถ้าหากผู้เล่นสะสมครบสามชิ้นก็จะปลดล็อกด่านโบนัสได้ทีนี้การลากเส้นทางน้ำอย่างเดียวมันคงจะเป็นเรื่องที่ธรรมดาไปทางด้านของทีมก็เลยเลือกหาอุปสรรคมาสร้างความท้าทายกับผู้เล่นบางด่านก็จะมีอันตรายที่ผู้เล่นต้องหลีกเลี่ยงหรือต้องกำจัดออกไปเช่นตะไคร่ที่จะดูดซับน้ำและเติบโตหรือของเหลวชนิดอื่นที่ปรากฏขึ้นในแผนที่ตัวอย่างของของเหลวที่เราต้องหลีกเลี่ยงเลยก็นับตั้งแต่น้ำที่เป็นพิษเพราะว่าเพียงแค่หยดเดียวมันก็สามารถปนเปื้อนทำให้น้ำสะอาดกลายเป็นพิษทั้งหมดได้แต่ว่าน้ำพิษก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่ามันสามารถทำลายตะไคร่ที่คอยดูดซับน้ำสะอาดได้นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำเมือกที่มันจะกัดเซาะดินไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันสัมผัสกับน้ำสะอาดก็ทำให้เกิดการสูญสลายไปได้แต่ถ้าน้ำเมือกสัมผัสกับน้ำที่เป็นพิษมันก็จะเกิดเป็นการระเบิดในทันทีซึ่งมันก็เหมาะมากสำหรับด่านที่มีดินหนาๆและสุดท้ายก็คือน้ำโคลนน้ำโคลนเนี่ยเมื่อถูกปล่อยทิ้งไว้ในระยะหนึ่งมันจะแข็งและกลายเป็นดินแถมถ้าน้ำสะอาดสัมผัสกับน้ำโคลนมันก็จะกลายเป็นโคลนไปด้วยซึ่งอุปสรรคเหล่านี้ก็ถือว่าท้าทายและต้องอาศัยการคิดในระหว่างการเล่นนอกจากที่ว่ามาแล้วมันยังมีเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของเหลวให้กลายเป็นไอน้ำและการเปลี่ยนน้ำปกติให้กลายเป็นน้ำติดพิษสำหรับตัวละครอย่างอัลลี่และครังกี้อีกด้วยโดยสำหรับการนับดาวในเกมนี้ก็จะมาจากการที่ผู้เล่นใช้เวลานานแค่ไหนในการผ่านด่านบวกกับจำนวนเป็ดย่างที่พวกเขาเก็บได้และที่สำคัญที่สุดก็คือ ปริมาณน้ำที่เราส่งเข้าไปให้ตัวละครของเรา ว่ามันเพียงพอสำหรับจะผ่านด่านได้หรือไม่ และด้วยเอกลักษณ์ของตัวละครจระเข้ที่รักสะอาด บวกกับ gameplay ที่เราต้องหาน้ำมาให้กับจระเข้นี่ก็เลยทำให้ทีมเลยเรียกตั้งชื่อในเกมนี้ว่า Where is my water ซึ่งเป็นการสื่อถึงเกมที่ตรงตัวเลยล่ะครับ และด้วยความที่ทีมอยากจะให้ผู้เล่นได้สัมผัสและติดพันกับเกมนี้นานๆ มันก็เลยทำให้เขาและทีมงานได้ช่วยกันออกแบบตัวเกมให้ออกมาเป็น สี่ chapter และในแต่ละ chapter ก็จะมีด่านให้เล่นทั้งหมด ยี่สิบ ด่าน ที่น่าชื่นชมก็คือยิ่งด่านของมันลึกมากเท่าไหร่ ความท้าทายของด่านก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อทุกอย่างมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างลงตัว แถม Disney ก็ approve ไฟเขียวกับความคิดสร้างสรรค์ในครั้งนี้ มันก็เลยทำให้เกม Where is my water ได้ถูกเปิดตัวออกมาในวันที่ สอง กันยายนปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สาม สัปดาห์ให้หลังจากการเปิดตัวของเกม Jetpack Joyride ตัวเกมเนี่ยมีทั้งแบบจ่ายตังค์ซื้อ และก็มีแบบให้โหลดเล่นฟรี แต่ต้องดูโฆษณา ซึ่งถือว่าต่างจากเกมอื่นอย่างมากที่จะเน้นการทำแบบ freemium แต่สำหรับ Disney เขากลับทำแยก สอง เวอร์ชันอย่างชัดเจน อย่างไรก็ดีเมื่อ Where is my water ปล่อยลงบน iOS แค่วันเดียว มันก็โผล่ขึ้นไปติดชาร์ตอันดับหนึ่งของเกมจ่ายเงินบน App Store โดยเฉพาะในสหรัฐ และมันก็ยังเป็นการแซงหน้าเกมดังยอดนิยมในช่วงเวลานั้น อย่าง Angry Bird ได้อย่างฉิวเฉียด ในเดือนแรกนั้นตัวเกมถูกดาวน์โหลดไปมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง ในด้านรางวัลเกมก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะว่า Where is my water สามารถคว้ารางวัล Best Casual Puzzle Game จาก Pocket Gamer Award สองพันสิบสอง และที่โชว์ความสำเร็จแบบจัดหนักก็คือ Apple Design Award สองพันสิบสอง ที่บ้านใหญ่ Apple เป็นผู้มอบให้กับเกมนี้เลยทีเดียว แถมพอตัวเกมปล่อยออกมาในเวอร์ชัน Android ในปี สองพันสิบสอง มันก็ยิ่งทวีคูณความนิยมเข้าไปอีก เพราะว่า Android ถือเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานกันเยอะ นี่เลยทำให้เกมเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ได้สำเร็จ และมียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง ในระยะเวลาไม่กี่สัปดาห์ ยังไม่พอแม้ว่าจะได้รับความนิยมเยอะแค่ไหน แต่ว่าทางด้านของทีมพัฒนาก็ไม่ได้ไปเสือนอนกิน เพราะความสำเร็จมันยิ่งเป็นตัวจุดเชื้อไฟให้พวกเขามีความกระหายในการสร้างด่านใหม่ๆ เพื่ออัปเดตให้กับตัวเกมขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีการสร้างและขาย expansion สำหรับตัวละครอย่างอัลลี่และแครงกี้ อย่างที่เราได้กล่าวไว้ในตอนต้น นี่มันเลยทำให้ตัวเกมมีด่านให้เล่นมากขึ้น แถมลูกเล่นใหม่ๆ ก็ยังมีเข้ามาให้กับผู้เล่น รู้สึกตื่นตาตื่นใจอีกด้วย แน่นอนว่าความสำเร็จที่ดีแบบนี้ มันก็เลยทำให้ Disney ไม่รอช้าที่จะหาแนวทางในการสร้างรายได้จากชื่อนี้อีก อย่างไรก็ตามเราอาจจะได้เห็นโมเดลธุรกิจของเกมอื่นๆ ที่พวกเขาจะเน้นให้ผู้เล่นได้ enjoy กับตัวเกมไปก่อน แล้วค่อยมีการอัปเดตมาเรื่อยๆ แต่สำหรับ Disney พวกเขาเลือกจะขนทุกอย่างมาตุ้มเดียวให้กับผู้เล่นแทน เพราะว่าตัวเกม Where is my water เปิดตัวมาได้ไม่กี่ปีทาง Disney ก็ได้มีการสร้างเกม spin-off ออกมา ไม่ว่าจะเป็น Where is my Perry ที่เกมดังกล่าวจะมีเจ้าตุ่นปากเป็ด Perry เป็นตัวเอกของเกม และก็ยังมีเกมอย่าง Where is my Mickey ที่ตัวเอกของเกมก็คือ Mickey Mouse ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าภายในระยะเวลาไม่ถึง สี่ ปี Disney ออกเกม spin-off ในชื่อ Where is My ออกมาถึง หก เกมด้วยกัน และในแต่ละเกม gameplay หลักนั้นดันเหมือนกันหมด ต่างกันแค่ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆที่ต่างไปตามตัวละครหลักของเกม ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้มันก็เป็นการลดความนิยมของเกมหลักลงไปด้วย และมันก็ไม่ได้ช่วยให้เกมภาค spin-off กลายเป็นที่นิยมเช่นเดียวกัน ไม่พอเท่านั้นตัวเกมภาค สอง ก็ยังถูกปล่อยออกมาเพียงแค่ระยะห่างกัน สอง ปี เรียกได้เลยว่ามันเป็นการปล่อยภาคต่อที่เร็วมากๆสำหรับเกมมือถือในช่วงเวลานั้น และเกมภาค สอง เองถึงแม้ว่าจะรับคำชื่นชมในเรื่องของงาน art และก็แอนิเมชันออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ทว่าในเรื่องของ gameplay ผู้คนที่ได้เข้าไปเล่นก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเกมที่ดี แต่ว่ามีภาค สอง ออกมาก็ได้ เพราะว่ารูปแบบการเล่นก็ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่ความซับซ้อนและ challenge ใหม่ๆ ที่สร้างขึ้นมาสำหรับเกมภาคนี้โดยเฉพาะที่สำคัญคือภาคต่อตัวนี้มันดันมีด่านให้เล่นน้อยกว่าภาคแรกเสียอีก จนผู้คนบางส่วนก็มองว่าเกมภาค สอง เนี่ยมันควรจะเป็น หนึ่งจุดห้า ของ Where is my water เลยด้วยซ้ำที่หนักเข้าไปอีกขั้นก็คือการเพิ่มระบบ Power Up ขึ้นมาในภาค สอง เพื่อให้มันสอดคล้องกับระบบ Micro Transaction จริงอยู่ที่ว่าเกมภาคแรกก็มีการจ่ายตังค์เหมือนกัน แต่ว่ามันคือการจ่ายตังค์เพื่อซื้อ expansion ของตัวเกม แต่นี่มันกลับกลายเป็นการจ่ายตังค์เพื่อให้เกมเล่นง่ายขึ้นเสียอย่างนั้น ไม่พอตัวเกมมีการอัปเดตตัวสุดท้ายที่ไวเสียเหลือเกิน เพราะว่าภาค สอง เปิดตัวในปี สองพันสิบสาม แต่ว่าอัปเดตสุดท้ายกลับมาในเดือนมีนาคม สองพันสิบสี่ แค่ปีเดียว Disney ก็ทิ้งเกมนี้เลย และเมื่อการปล่อยเกมที่มีรูปแบบการเล่นที่คล้ายกันจนเยอะจนล้นตลาดแบบนี้ Disney ก็เลยเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลง ด้วยการเอาเกมภาค spin-off ออกทั้งหมด ออกจากหน้าร้านค้าทาง iOS และก็ Android เหลือไว้เพียงแค่เกม Where is my water ภาคแรกและภาค สอง และต้องบอกเลยว่าเรื่องราวที่กล่าวมาทั้งหมด มันเกิดขึ้นแค่ในปี สองพันสิบสี่ เท่านั้น เรียกได้เลยว่าอายุเกมเนี่ยยังไม่ก้าวก็ถึง ห้า ปีเลยด้วยซ้ำแน่นอนเมื่อ Where is my water ไม่ได้เป็นม้าเต็งของ Disney อีกต่อไป มันก็ไม่มีเหตุผลที่พวกเขาจะพัฒนาเกมนี้ต่อ รวมถึงพวกเขาก็ยังหันเหความสนใจไปกับการขาย ไอ พี ยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย ให้กับบริษัทเกมชื่อดังไปพัฒนาเกมของตัวเอง และในปี สองพันสิบหก มันก็กลายเป็นการอวสานของ Disney Interaction Studio อันทำให้ทีมพัฒนาภายใต้สังกัดของพวกเขาถูกลอยแพกันเป็นเบือเลยทีเดียว ซึ่งถ้าจะมองว่าอะไรเป็นตัวทำให้ Where is my water เสื่อมความนิยม ก็ต้องบอกเลยว่ามันคือการบริหารของ Disney เอง เพราะพวกเขาเลยจะปล่อยเกมที่มีรูปแบบการเล่นเหมือนกัน ออกมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันจนเยอะเกินไป แถมมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ นอกเสียจากตัวละครใน ไอ พี ของ Disney กันเองเท่านั้น และแม้ว่า Where is my water จะเป็นเกมมือถือเกมแรกของ Disney ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ด้วยเหตุผลที่เรากล่าวมา มันก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยเสื่อมความนิยมลงอย่างรวดเร็ว เร็วเสียกว่าเกมอื่นที่เราเคยทำคลิปมาก่อนเสียด้วยซ้ำน่าเสียดายจริงๆ และเพื่อนๆล่ะเคยเล่นเกมนี้กันหรือเปล่า หรือว่าชอบด่านไหนที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวของเกม Jetpack Joyride ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ